โอ้ฉีดพ่นเลยค่ะจับผลเล็กๆแล้ว โอ้จับผลใหญ่แล้วค่ะทุกคนโอ้โหดูดูหลายช่อเลยค่ะ ติดทั้งนั้น มาที่ต้นมะนาวเลยค่ะ ติดดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่เห็นมีมดนะคะ ฉีดพ่นเป็นฝอยละอองเบาๆค่ะฉีดพ่นตอนไหนดีคะแม่ฉีดพ่นในช่วงเช้าๆหรือเย็นๆค่ำๆได้เลยนะคะผลดกๆแน่นอนทำแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะเพียงแค่ใส่สิ่งนี้ ดอกผลเพียบ มดแมลงกระเจิง ต้นไม้ของใครไม่สวยไม่ติดดอกออกผล ใส่สิ่งนี้เลยจ้า เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ ลูกดกดอกไม่ร่วงนะคะ ป้องกันเชื้อราไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้เป็นอย่างดีนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักของเราค่ะ ครั้งนี้นะคะ เป็นเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ค่ะ สิบถึงยี่สิบ ฟองได้เลยนะคะ อันดับต่อไปค่ะเป็นเกลือนะคะ อันดับต่อไปค่ะเป็นไข่หนึ่งฟองค่ะ อันดับต่อไปค่ะเป็นข้าวสารค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เป็นผงชูรสนะคะ อันดับต่อไปเป็นเครื่องดื่มชูกำลังจ้า อันดับต่อไปค่ะ โอ้สำคัญมากค่ะ นี่คือนางเอกของงานเลยค่ะ นี่คือนะคะ น้ำปลาร้าเลยนะคะ เราใช้น้ำปลาร้านะคะหนึ่งแก้วนะคะ สุดยอดปุ๋ยโปรตีนกรดอะมิโนที่พืชผักต้องการนะคะ ที่เล็กและละเอียดนะคะ พืชสามารถนำไปใช้ได้ทันทีนะคะไล่แมลงแบบง่าย ๆนะคะ น้ำด่างแบบธรรมชาตินะคะ เราใช้นะคะ ปูนแดงเลยนะคะ ครั้งนี้เราใช้ปูนแดงนะคะหนึ่งช้อนนะคะ ปูนแดงนะคะ ปูนแดงทำมาจากนะคะ เปลือกหอยและขมิ้นนะคะ นี่สุดยอดในการป้องกันโรคพืชนะคะ แก้โรคพืชนี่แก้กันตั้งแต่ต้นๆนะคะ เราใช้น้ำปูนแดงเลยค่ะเพื่อนๆละลายในน้ำสะอาดเลยค่ะเพื่อนๆ อ่าไม่ก็ละลายน้ำปูนแดงเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆนำน้ำปูนแดงนะคะ คือรอให้เขาตกตะกอนนะคะเวลาประมาณนะคะ อย่างต่ำสามชั่วโมงนะคะ นานหน่อยก็หนึ่งคืนนะคะ เมื่อครบหนึ่งคืนนะคะ เพื่อนๆก็จะได้น้ำปูนแดงนะจ๊ะใสๆแบบนี้เลยค่ะนำไปฉีดพ่นที่ยอดพืชผักนะคะ ที่เพิ่งแตกยอดแตกใบใหม่นะคะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับยอดพืชผักของเรานะคะ มดแมลงเขาจะไม่มากวนค่ะ เนื่องจากปูนแดงเขาจะมีกลิ่นที่เฟื่อนๆค่ะนี่ทำให้ยอดพืชผักของเราแข็งแรงนะคะ ใบหนาใบมันเลยค่ะเพื่อนๆต้นไม้ของใครค่ะ ช่วงนี้เป็นโรคแคงเกอร์เยอะนะคะโรคแคงเกอร์คืออะไรคะแม่ก็คือลักษณะที่ผลส้มหรือกิ่งก้านและใบพืชนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆ เป็นสนิมเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพื่อนจ๋าเขาเรียกว่าโรคแคงเกอร์นะคะ กับพืชผักทุกชนิดนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ไม้ผลต่างๆค่ะ ใช้น้ำปูนแดงนะคะ น้ำปูนแดงบางท่านจะเรียกว่าเป็นน้ำด่างแบบธรรมชาติ สูตรไล่แมลงแบบง่ายๆ จากสูตรคุณยายนะคะและวิธีใช้นะคะ น้ำปูนแดงค่ะเมื่อเขาใส่แล้วนะคะ เพื่อนเราผสมต่อน้ำนะคะ ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรนะคะ เพื่อนใส่น้ำเพียงครึ่งหนึ่งนะคะ ต้นไม้ไม่งามมีอาการใบเหลืองใบหงิกใบงอค่ะฉีดพ่นรักษาให้เขาแข็งแรงง่าย ๆนะคะ ด้วยน้ำปูนแดงเลยค่ะเพื่อนๆเนื่องจากเขามีแคลเซียมสูงค่ะเพื่อนๆจ๋าและยังได้ขมิ้นแบบธรรมชาติด้วยเนาะยอดพริกเขียวดีไม่หงิกไม่งอค่ะเพื่อนๆใช้สีนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นอย่างนี้เลย เป็นน้ำปูนแดงเพียวๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นได้ทุกวันในช่วงเช้าค่ะทำให้ยอดพืชผักของเราแข็งแรงมากๆใบเขียวใบใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นโดนดอกไม่เป็นไรนะคะน้ำปูนแดงใสๆอย่างนี้เลยนะคะกะเพราค่ะกะเพรางามสวยนะคะไม่หงิกงอใบไม่เล็กจ้าใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนท่านไหนค่ะรักกุหลาบนะคะหนูปลูกกุหลาบไว้ค่ะแม่ก้อยกุหลาบยังไม่ออกดอกไม่แตกใบแตกยอดฉีดพ่นกุหลาบนะคะให้มาฉีดพ่นนะคะช่วงสามโมงเช้าสี่โมงเช้านะคะ ฉีดพ่นเพื่อไล่เพลี้ยไฟไล่แดงนะคะหรือน้ำค้างน้ำหมอกนะคะในช่วงเช้าเพื่อนๆก็ใช้ได้เช่นกันปลูกมะละกอไว้ค่ะแม่ก้อยมะละกอมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างเราก็ใช้น้ำปูนแดงค่ะฉีดพ่นอย่างนี้เลยค่ะพ่นทุกวันในช่วงเช้าเลยค่ะปูนแดงเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าข้าวสารค่ะข้าวสารค่ะมีวิตามิน
ทำน้ำปูน
บี สูงนะคะทำให้ใบพืชใบเขียวใบมันแตกใบแตกยอดได้ดีแก้พืชใบเหลืองใบจุดใบด่างแบบง่ายๆนะคะก็ด้วยข้าวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าข้าวสารนะคะหนึ่งถ้วยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆตำเลยค่ะ แม่ก้อยตำพอประมาณนะคะเพื่อนๆจุลินทรีย์แบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆเร่งสีเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีค่ะต้นไม้ของใครยังไม่ติดดอกออกผลนะคะนี่ ทำสูตรเร่งเปิดตาดอกง่ายๆนะคะจากข้าวสารกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเปลือกไข่ค่ะสิบถึงยี่สิบฟองได้เลยนะคะเป็นธาตุอาหารรองค่ะแต่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้ดีมากๆแล้วในเปลือกไข่นะคะเขายังมีกำมะถันแบบธรรมชาตินะคะต้นไม้ต้นไหนเนาะมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างใบซีดค่ะแม่ก้อยช่วงนี้หนูว่าเชื้อราบุกต้นไม้ของหนูแล้วค่ะเพื่อนๆตำเปลือกไข่นะคะไปโรยที่บนหน้าดินได้เลยค่ะ ปรับปรุงสภาพดินนะคะทำให้พืชโตเร็วทันใจจ้าสูตรนี้นะคะเร่งดอกค่ะดอกเยอะดอกตึมเลยค่ะเพื่อนๆนี่ดูมะลิของแม่ก้อยมาลดเลยนะคะไปค่ะเพื่อนๆโอเคแม่ก้อยตำพอประมาณละ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะทำใช้ได้เลยค่ะนักปลูกมือใหม่ค่ะนี่สูตรนี้ค่ะสูตรมาตรฐานเลยค่ะเพื่อนๆค่ะบำรุงพืชผักให้เขียวงามโตเร็วค่ะว่าบำรุงกันตั้งแต่ระบบรากเลยค่ะเพื่อนๆเปลือกไข่เนี่ย ค่ะเพื่อนๆใส่เกลือนะคะ แค่ไปปลายช้อนอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่เกลือนะคะเป็นโพแทสเซียมนิดๆค่ะทำให้พืชผักแข็งแรงกิ่งก้านดีนะคะไม่หักไม่เปราะง่ายเพื่อนท่านไหนนะคะที่ปลูกมะเขือนะคะมะเขือของเราจะผิวสวยค่ะทำให้ผลผลิตของเราค่ะสวยไม่ปริแตกง่ายค่ะด้วยเกลือเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆใส่สิ่งนี้นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งรากเร่งเขียวกันแบบง่ายๆเร่งดอกเร่งผลนะคะด้วยผงชูรสนะคะเราใช้เพียงนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ ปุ๋ยง่ายๆจากของในครัวกันเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่สูตรนี้จะเป็นสูตรแบบเพียวๆนะคะเพื่อนๆจ๋าสูตรที่หนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะจ๊ะสามารถราดรดพืชผักได้ทุกวันนะคะเป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อนท่านไหนนะคะปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะทำให้ไม้มงคลของเพื่อนๆค่ะใบเขียวใบใหญ่เนาะเพื่อนท่านไหนนะคะปลูกมอนสเตอร่านะคะปลูกไทรใบสักนะนี่หรือนี่ ปลูกยางอินเดียนะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อน แต่ถ้าช่วงไหนนะคะ ฝนตกเยอะนะคะ ให้เพื่อนๆใช้เพียงนะคะสามวันครั้งนะคะ เนื่องจากความชื้นในอากาศสูงนะคะ ความชื้นในดินก็มีนะ เคล็ดลับพืชใบเขียวใบงามใบเงานะคะ นี่เพื่อนๆจ๋าต้นเสน่ห์จันแดงค่ะเพื่อนๆสูตรนี้ทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีนะคะเพื่อนๆแล้วลดลงดินเลยค่ะ ต้นไหนคะแม่ก้อยแสงเงินแสงทองค่ะเพื่อนๆลาดรดเลยค่ะก็อัญมณีแดงค่ะเพื่อนๆลาดรดเช่นกันนะคะเร่งใบเร่งรากกันแบบง่ายๆจะทำให้ดอกแข็งแรงนะคะ
มดแมลงต่างๆนะคะ
ไม่หลุดร่วงง่ายค่ะเพื่อนๆมาเลยค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะ แล้วก็เปลือกค่ะขยำค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตีเลยจ้า เครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะทำให้ขั้วดอกเหนียวค่ะ ดอกไม่หลุดร่วงง่ายนะคะเพื่อนท่านไหนนะคะปลูกมะม่วงปลูกพริกค่ะแม่ก้อยคะช่วงนี้ติดดอกแล้ว แต่ทำไมดอกชอบร่วงคะนี่เสริมด้วยสิ่งนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้าดับต่อไปนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเกลือหนึ่งช้อนชาเช่นกันค่ะ
ไปเลย
นี่สุดยอดปุ๋ยกรดอะมิโนค่ะที่เมื่อให้แล้วนะคะพืชสามารถนำไปใช้ได้ทันทีพืชโทรมมากช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะหรืออากาศเปลี่ยนแปลงมากหรือโรคแมลงลุมเยอะนะคะฟื้นให้เขานะคะนี่ฟื้นตัวเร็วๆนะคะน้ำปลาร้าหรือปุ๋ยปลาเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งแก้วอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรบำรุงผลนะคะทำให้ผลดกแบบง่ายๆนะคะผลดกดีผิวสวยนะคะใช้สูตรนี้นะคะ
ด้วยนี่ เรา
สิบห้าวันครั้งหนึ่งนะคะผสมเลยค่ะเพื่อนๆผสมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆค่ะ
ผสม
เทใส่อย่างละครึ่งเลยใส่ปุ๋ยข้าวค่ะเพื่อนๆค่ะหนึ่งแก้วอย่างนี้เลยค่ะ หนึ่งแก้วนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่มีน้ำปูนแดงค่ะใส่น้ำปูนแดงลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ กำจัดเพี้ยจักจั่นนะคะเพี้ยไก่แจ้นะที่มากวนต้นไม้พืชผักของเพื่อนนะคะต้นเล็กๆนะคะใช้ถ้วยเล็กใช้ขันเล็กนะคะการแตกใบแตกยอดได้ดีจ้าสูตรนี้นะคะเพื่อนๆดูดูมะม่วงแม่ก้อย
ง่าย
<laughs> แล้วรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีม่วงค่ะเพื่อนๆจ๋าช่วงนี้กำลังแตกใบแตกยอดดีมากๆให้ของปุ๋ยของเราพร้อมนะคะเพื่อนๆนี่ราดนะคะรอบๆนะคะใช้กิ่งนะคะเพื่อนๆราดเลยค่ะเพื่อนๆราดเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเลย ต้นนี้ค่ะเขียวและดกมากๆค่ะกำลังแตกดอกแบบพึบพับทุกกิ่งทุกก้านเลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ลงไปในท่อทางด่วนของแม่ก้อยเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยปุ๋ยลงสู่รากฝอยของพืชแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆก็นำเทคนิคใส่ท่อแบบนี้นะคะไปที่ต้นไม้พืชผักในกระถางของเพื่อนๆด้วยนะคะหรือปลูกลงดินค่ะก็ใช้เทคนิคนะคะ ใช้ท่อแบบนี้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆแก้อาการพริกใบหงิกใบงอใบบิดเบี้ยวเสียทรงเกิดจากขาดแคลเซียมแล้วก็ยังเจอเพลี้ยไฟลายแดงเข้ามากัดมากินนะคะเพื่อนๆไปพ่นสูตรนี้เลย โอ้ม่วงแก้วขมิ้นค่ะทุกคนติดผลแล้วขอบอกว่าติดผลเต็มต้นเลยทุกคนโอ้ ดกมากดกมากดูดูดูเป็นพวงอย่างนี้นะคะแก้วขมิ้นค่ะทุกคนดู ดูเป็นพวงเป็นช่ออย่างนี้เลยแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยค่ะรู้เคล็ดลับนี้แล้วทำใช้เลยค่ะทุกคนบ๊ายบายไปก่อนค่ะ